แก๊สว่ะ
อุ้ยร้านแก๊สว่ะ
เปิดซ้ายกลาง
อุ้ยผิดโห เย่
ไอ้หย่อยไอ้หย่อยไอ้หย่อย
ไอ้หอยเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาเดินตรงไปที่ลูกบิดเลยเหรอ พี่เอกมา
เพื่อนเพื่อนมัน
เพนทัวร์เลย เฮ้ยปล่อยโซ่อะ
โซ่ตรวน
โซ่ตรวนมรณะ
ไม่โดนหรอกพี่อยู่หลังรถโค้งโค้งมาสิโค้งโค้งมาสิ
เสร็จแล้วเครื่องลบ เสร็จแล้วเครื่องลบคืออะไรวะ
เอา เฮ้ย
ปั่นอยู่ใน
ลูบิกอยู่บ้านฟ้า
ปั่นอยู่ในบ้านใหญ่
ไล่ผมไล่ผม ปั่นละ
แบงค์โดดหน้าต่างในแก๊สพี่เอก
มาเลย
แต่แบงค์ถือไอ้นี่อยู่ดิ แย่แล้ว เดี๋ยวแบงค์ เก๋าขวาบน เก๋า กำลังลงไปบ้านฟ้าเร็วว้ายวิ่งติดเก๋าที่หายแล้ว
ลูกบิดอยู่ไหนวะ
อ่ะจังหวะนี้ละเก๋าแปะพี่เอกพี่เอกเข้าไปในแก๊ส ลูกอีกอยู่ตรงเพื่อนอ่ะเห็นไหมตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเพื่อนไปเก็บ
แข่งเลย
What the fuck?
เครื่องเพื่อนจะเสร็จแล้ววะเพื่อนไม่ยอมไปแกะลูกบิดอ่ะ
เดี๋ยวไปแกงเดี๋ยวไปแกง
มาทำไมไม่รักกันไม่เพื่อนไม่ไปแกะเก่าไม่แกะวะ
โอ้ยเฮียโดนร็อก
อ่าเดี๋ยวกำลังไปแกะ ตรงบูนเลย
เครื่องพี่เอกได้เยอะปะเดี๋ยวไปซับ
เยอะอยู่
โอ้
ว้าย อยู่หน้าแก๊สเหรอพี่เอกวาย
อยู่ซ้ายกลางหนุนพี่อยู่หน้าแก๊สพี่อยู่หลังแก๊ส
แบงค์ไป แบงค์ไป สวยเก่าเก่าสวยค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเจริญ
ดบดอก
วับวับวับ
เนี่ยนะโอเพนเด็ดเด็ด
เล่นฉลาดเล่นฉลาดเองเล่นฉลาด
ยู
นี่ล่ะ อ๋อมันไม่เอานะ ไปปั่นตรงนี้ก่อน
เออ อ้าว
หลงแบงค์ไว้
หายไปเลย
มาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว เท่มุนวอล์กอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหมึงปล่อยกูมาไกลจัดเลยอะ
<laughs> ปล่อยนี่แล้วนะทะลุกองรถมาด้วยโคตรของจริง
มังไว้ก่อน แล้วก็วิ่งติดไปที เอาไอ้เหี้ย อยู่ในแก๊ส
เดี๋ยวโซ่พี่เอกใกล้มาแล้วมั้งเนี่ย
อยู่กับพี่เนี่ยรูบิกเนี่ย โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮีย
ถือไว้นะ ถือไฟนานๆเดี๋ยวโซ่มันจะมาแล้วอะ ถ้าไม้บ้านฟ้าแล้วแก้ทันปะ
ไม่ทัน
เฮ้ยอ้อมไปดัก หันหน้าหาพี่เอกควับเลยวะ
เฮ้ยมันดักพี่
กลับบล็อกได้บล็อกไปเลยนั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เอาว่ะ
แม่งไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่เอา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 
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
มันไม่เอา
เฮ้ยเข้าหน้าต่าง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 
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
ไม่ไงล่ะ เฮ้ยมันแค้นพี่เอกมากเลยอะ
เฮ้ยกลับไปฮิวบูนได้นะแล้วมาบล็อกแล้วมาบล็อก
ได้ได้ได้
ให้กูพังหน่อยก็ได้เพื่อนโอ้มึงอะไรของมึงเนี่ย
อย่า อ่า เฮ้ยอย่าจัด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  เก่าเร็ว
อยู่ ห้าสิบห้าสิบ แบ็คไปบล็อกดิ
โอ้ย
เออเต็มหน้าไปก่อน
โอ้พี่เอกพี่เอกโซ่ติดอ่ะ
บล็อกอยู่บล็อกอยู่
มันจูบไม่ยาก โนวันไป พี่ตัวมันมันเดินเร็วจังวะ
โอ้ยดึง
ไม่มีอะไม่ตีแบงค์อะ
มึงเป็นอะไรกับกูเนี่ยเอ้ามึงก็ไปไล่คนอื่นดิกูแค่ถือลูบิกมึงเหี้ยเออ
ไม่ ไม่แก้เว้ยเฮ้ยไอ้หมอนี่
ไม่แก้
<laughs> มันจะเอาไม่ได้วะ เก่ามาแล้วเก่ามาแล้ว
แฮปปี้จุกไหมแฮปปี้จุกแฮปปี้จุก
เราเราจะเอาพี่เอกแบบเอาออกเอาลูกบิดออกประตูเก่า
อ่า
กูออกประตูแม่งเลยแม่แล้วมึงงกมากนะกูก็ออกประตูมาเลยละกัน
เฮ้ยพี่มันเดินเร็วมากมันเดินเร็วมาก
<laughs> เฮ้ยมันดัก ดักมันดักมันละสาม บล็อกไว้บล็อกไว้ เก่าบล็อกบล็อกไม่ต้องไปเลยเก่าอยู่เนี้ยไม่ต้องไม่ต้องไปไหนอะอยู่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เออ อ่า
อยู่อยู่อยู่รูนั้นไปเลย
ฮิวพี่เอกดิฮิวฮิวพี่เอก
เอาไง
มึงมาดิ
<laughs>
พี่ฮาวอ่ะ
ไอตัวนี้จี้ดีว่ะ
กูออกนะถ้ามึงงกมากอ่ะ
<laughs> หิวไหมหิวได้ปะ เอาดิวะเอาดิวะอีลุงตุงนางเอา
ถ้าอย่างงี้ถ้ายืนอย่างเงี้ยไม่
ปล่อยปล่อยไม่ได้ไม่ได้เออต้องอยู่แบงค์ไปบล็อกรูนั้นอะแบงค์ต้องบล็อกหน่อยแบงค์แบงค์ต้องบล็อกต้องรูนะ
ถ้ายืนอย่างงี้มันตีไม่โดน เออบอกบอกตรงนั้นแหละ
รูนะไอ้แบงค์รูเลยรูหน้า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 รูเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาดูเนี่ยนะ
มึงมา
<laughs>
เฮ้ยแต่พี่เอกใจนี้ได้เหรอ
เฮ้ยปล่อยของปล่อยของมันปล่อยของมันปล่อยของ
เออนะมึงมา
อุ้ยมันตีแล้วพี่เอกมันตีแล้วมันตีแล้วเดี๋ยวคิวก่อนคิวก่อนแป๊บนึงมีบูนมีบูน
ไปฮิวไปฮิว
มึงอะไรกับกูเนี่ย
<laughs> ตัวนี้จี้ดีว่ะชอบอ่ะ พับไม้ตรงนี้ไปเลยไหมเอาปะ
บอกไว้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  อ้าวมึงมาดิ <laughs> มึงมาดิ
<laughs>
มึงมาดิ
โอเคพี่เอกเล่นเลยกัน
เสียงเสียงขำว่ะ
มึงมาดิ มึงมา
<laughs>
เสียงแบบสะใจมากเสียงขำ
ตรงนี้มีบูนปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขาจะเอาพี่เอกให้ได้เลยอะ
เออเอาไว้
กูจะไปเอากระเป๋าพยาบาลไอ้สัส
ไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยวกับรูบิกแล้ว
บอกได้คำเดียวว่ากูจะไปเอากระเป๋าพยาบาล
เฮ้ย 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 เอาดิวะเอาดิวะ
กูบอกได้คำเดียวว่ากูจะไปเอากระเป๋าพยาบาล แค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันตีมันตีมันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
กูเอากระเป๋าพยาบาลก่อน
เก๋ารับหน้าที่ต่อ เฮ้ย เก๋ามันเปลี่ยน
ตัวนี้ยังไม่เปิดนะเฮ้ยมันอ๋อ
เก๋ามันเปลี่ยน
อ๋อ
เก๋ามันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน โดนแน่โดนแน่
โดนแน่เก๋าโดนแน่มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันเปลี่ยน มันบอกหมอนี่แหละ
เฮ้ย อยู่นี่เจอแล้ว อ่าดีฝ่า
แปดโมงเช้าพระมามียังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
จิ้มกูจิ้มกู เฮ้ยเพื่อนกดตายยากไอ้เหี้ย เดี๋ยวไม่ได้แตกเลยไอ้ห่ามาไอ้เก่าเข้ามาเก่าเข้ามาเก่ามันต้องเข้ามา
อ่ายังไม่ได้แจก
แย่แล้ว เออสองแตกก็ยังดีเฮีย แม่งไล่อยู่นั่นแหละแค่จะพังรูบิก
โอ้ เล่นเลยอะ
คนมาลีว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยไล่กูอยู่นั่นแหละ